ครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ มาไสครับ
มาเล่นครับโอ้แน่
มาเล่นอยู่ไสค่ะ
<laughs> มา
มา เฮ็ดหยังเว้าดีๆมาเล่นนี่เพิ่นบ่เบิ่งเด้นี่
เอาติมื้อนี้ผู้ใดสิมาร้องเพลงเกาะ
หนูค่ะ
อุ้ยหนูชื่อหยังแนะนำตัวก่อน
หนูชื่อต๋อมค่ะ สุปานิสาชัย
โอ้ ส่วนผมชื่อน้องแม็กครับ
แม็กอันหมูอ้วนนี่แหละค่ะเนาะ
โอ้ยสิมาแม็กหมูอ้วนได้จั่งใด
<laughs>
เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนมื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังเกาะ
มาร้องเพลงบัว
<laughs>
หลวงรอรักค่ะ
บัวหลวงรอรักของแม่นกน้อยว่าติ
ค่ะ
เชิญฟังบ่
ครับ
ฟังเลยว่าติ
ครับ โอ๊ย
เอาติ
<laughs> โอ้พ่อพุ่มพวงบัวหลวงซึ่งคำรำพันคำเว้าของไอ้ช่างหวานเศร้าบึงพลานหัวใจลอยลองไม่จริงกระมังที่ว่าอย่างไรคนเกี่ยวข้องน้องกลัวมีผู้ครอบครองแล้วลองมาล่อหลอกสาวอีสานโอ้พ่อจอมขวัญวันวันพี่เดินทางไกลหากพบสาวถิ่นไหนๆคงเว้าเอาใจเขาไปทุกอย่างรูปหล่อเสียงใสสาวใดสิยอมไม่ผ่านพี่มาถึงถิ่นอีสานสาวบึงพลานยังสุดอ่อนซอนอายเอ้ยคนแดนไกลบรรยายคำอ่อนบ่อ่อนแถมหวานสาวบึงพลานจนเขินซะแล้วคำเอ้ยคันจริงจังดังคำใจแจวเว้าลอยๆคือแต่คำนกแก้วเลยวันอายคงได้ดังหวังสาวเมืองกาญนี่ก็ใจยังว่างยังบ่มีไผสอนบ่ถึงเป็นคนไกลถ้าใจพี่จริงสยางความฝันนั้นพอมีทางขอแค่หัวใจอย่าได้กะลอนไม่มีแหวนเพชรอุบลร้อยเอ็ดยโสธรจะมีน้องไม่คอนวอนขอให้เราซึ้งตึงกันโอ้พ่อพุ่มพวงบัวหลวงขอความจริงใจถ้ารักแล้วอย่าทำลายให้น้องต้องอายขายหน้าชาวบ้านสัญญาได้ไหมถ้าพร้อมเมื่อไรแล้วจะมามันถ้ากล้ารับปากตามนั้นสาวบึงพลานจะตั้งตารออายเอ้ยสองคนเฮามาเว้ากันจอจอ สนอคนไข้ให้ไผๆเขาได้ลือได้ซา อายเอ้ยสาวร้อยเอ็ดอยากกินข้าวหอมผ้าสาวกุลาอยากกินปลาหอมปุ่นฟังพร้อมพิงอยากป้อนคำตั้งไว้ลำสิขอลาลงแล้ว แต่บัวหลวงยังรอพี่
จบแล้วครับสำหรับผลงานเพลงบัวหลวงรอรัก
ครับ ฝากติดตามได้ด้วยค่ะเด้อสำหรับผู้ที่ติดตามต่อไปแล้วผู้ที่ติดอันอิหยังก็คือ <laughs> ผู้ที่ติดตามเราก็อย่าเฝ้าเศร้าติดตามเด้อค่ะเด้อ
ครับ
อันอิหยังคือ
ว่าสิว่าจั่งใดเกาะ
อัน อย่าลืมอัน
กดหยัง
ซับตะไคร้โอ้อันอิหยังก็
Subscribe
เอาติค่ะ <laughs> ให้ได้เด้อค่ะเด้อคันหนูลองม่วนบ่ม่วนจั่งใดก็สามารถติชมมาได้ทางความคิดเห็นเด้อค่ะเด้อแล้วถ้าแท็กผู้ใดดูเกินไป
โอ๊ยเนาะ Subscribe จั่งใด
ถ้าผู้ใดอันรำคาญก็บอกกันได้เด้อค่ะเด้ออย่าลบหนูออกเด้อ
ครับ
ค่ะ
บ่ซั้นมันสิให้ติ
หนูอย่าให้เรา
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ